วันนี้ผมจะมาพูดกันถึงเรื่องความพอดีมากไปไม่ได้แปลว่ามันจะดีนะครับ ปริมาณมันจะล้น น้อยไปก็ขาดแคลน ไม่รับรู้ถึงความแตกต่าง แล้วความพอดีอยู่ตรงไหน วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องความพอดีครับ สายกีตาร์ สายไวโอลิน สายดับเบิลเบส ทำไมเขาไม่ขึงให้ตึงเปรี้ยเลย ทำไมเขาไม่ทำให้มันหย่อนหย่อนมากๆ ทำไมเขาต้องจูนเสียงให้มันมีความพอดี ตึงไปไร้ความกังวาน หย่อนยานไปขาด dynamic ครับ พวกนี้ก็คือความพอดีทั้งสิ้น เดี๋ยววันนี้ผมจะนำเสนอการทำงานของ accessory หนึ่ง ซึ่งมีผลต่อเสียงครับ การเอาวัสดุอะไรก็แล้วแต่วางลำโพงเนี่ย เราทำเพื่อลดความก้องกังวาน เพื่อให้มันมีมวลมีเนื้อเสียงขึ้นมา วิธีการลองง่ายๆของนักเล่นทุกท่านก็คือ ลองเอาเหรียญดูครับ วางไว้บนลำโพงตรงตำแหน่ง tweeter เนี่ยครับ ด้านหน้าอย่างเงี้ยครับ ลองวางแล้วลองฟังดู เสียงแหลมที่มันพุ่งๆ มันจะมีเนื้อเสียงมากขึ้น มันจะมีเส้นสาย มันจะมีน้ำหนักมากขึ้น ฟังชัดเจนขึ้น แต่มันจะขาดบรรยากาศไปหรือเปล่าเนี่ย ต้องแล้วแต่ดอกลำโพงเสียงแหลมของแต่ละท่านนะครับ ว่าทำจากวัสดุอะไร ถ้าเอาเหรียญสลึงนี้ออก แล้วเอาเหรียญสิบบาทวางแทน ถ้าลองฟังดูครับ เหรียญเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ปริมาณ แล้วก็วัสดุการเคลือบ เสียงจะแตกต่างกันไป เหรียญสิบบาทเนี่ยนะครับ ท่านวางแล้วเนี่ย จากเมื่อกี้ จากเมื่อสักครู่ที่ปลายแหลมเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดเจน เป็นเส้นสายเรียวยาวดี กลับพบว่าเหรียญสิบบาทวางไปแล้ว เสียงแหลมสั้นลง ขาดความสดใส ขาดบรรยากาศ และที่สำคัญคือขาดความพลิ้วหวานที่น่าฟัง ต้องเลือกอย่างเหมาะสมครับ แล้วตอนนี้นะครับ ลองดูนะครับ เมื่อกี้เมื่อสักครู่เราใช้เหรียญ ตอนนี้เราใช้แหวนที่เป็นทองเหลืองแท้ๆ แม่เหล็กดูไม่ติดครับ วางไว้อย่างนี้แทนนะครับ วางไว้บนลำโพงดอกเสียงแหลม ท่านฟังดูเนี่ย บุคลิกเสียงมันจะเปลี่ยนไป เพราะว่าเราได้ทองเหลือง ซึ่งมีค่าเรโซแนนซ์ของทองเหลืองโดยเฉพาะเนี่ย เข้ามาผสมกับลำโพง คือมันเป็นการแดมลำโพง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยึดติดแน่น แต่การวางแบบนี้มันทำให้เรโซแนนซ์ของลำโพงที่ด้านบนที่มันสั่นสะเทือนเนี่ย มันเปลี่ยนไปโดยที่มีเรโซแนนซ์ของทองเหลืองไปผนวกด้วย หากท่านเอาขนาดเล็กวางลงไปนะครับ เสียงก็อาจจะมีเนื้อเสียงอิ่มหวานพอดี แต่ถ้าลองเอาทองเหลืองขนาดใหญ่วางสิครับ ปลายแหลมอาจจะหายได้ เสียงอาจจะสั้นลง ความกังวานพลิ้วอาจจะไม่มี ผมอยากจะอธิบายให้ท่านเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับปริมาณนะครับ อย่าลืมนะครับ น้อยไปไม่เห็นผล มากไป ก็ใช่ว่าจะดี อันนี้คือผมแสดงให้ทุกท่านดูเกี่ยวกับการเอาของมาวางนะครับ ตำแหน่งแต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ย มีมีผลทางเสียงที่แตกต่างกัน นักเล่นทุกท่านก็ลองไปวางดูได้ว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยเสียงเป็นอย่างไรนะครับ
ซื้อสินค้าโบสพร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซี ปิ่นเกล้า อีสต์วิลล์ และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อัศวโสภณ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ ไลน์ แอท อัศวโสภณ